เน่เน่ เน่เน่
พอๆกันแน่
เตะเหมือนกัน มาถึงปังโอ้
ถามว่าใครไม่เดินชนเก้าอี้บ้าง
แล้วนี่งอนอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเรา ฉันผิดเหรอวะฉันผิดแหละเออฉันผิดแหละ
ทำไมหรอ
ฉันแค่คุยกับหมู
ว่า
ก็ไม่รู้อ่ะแล้วไม่ได้บอกเขามั้ง
เรื่องเขา
เปล่า
เรื่องโต
เปล่า
เอ้า
ไปคุยเฉย
เอ้า ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่บอกเขา
ๆก็ตอนแรกก็แกล้งกันเล่นๆวิ่งมาอยู่ในห้องน้ำแล้วทีนี้พอเขาบอกจะเข้ามาใช่ไหม
ที่เขาปีนประตูนะ
จะเข้ามาแชทกับมุกก็รีบปิดประตูไงปิดหน้าเลยอะตึ้งแล้วก็กระดาษเขาก็พูดอะไรกันอย่างเงี้ยก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งออกมาเลย แล้วเขา กลับมาอีกรอบนึงก็ยัง
แกก็งอเขาสิ
ไหน อ้าวฉันผิดเหรอ
เออ
ก็เขาบอกเขาไม่ได้เป็นไรอะ
แอบมองในกระจกนะ
ฉันผิดเหรอ
เห็นนะเมื่อกี้
เกลียดได้เกลียดได้ เกลียดได้ บาย
หันไปอ้าวสบตา ฉันอีกแล้ว
จังหวะดีสุดฤทธิ์ เห็นไม่ได้
หันไปตึ้ง
ไหนบอกไม่โกรธไง
อะไรใครโกรธอะไร
ไหนบอกไม่โกรธไง
ใครโกรธอะไร
ไหนบอกไม่โกรธไง
เฮ้ยแตงโมแตงโมโกรธอะไร
ประชดกันประชดกัน
ไม่โกรธใช่ไหม
ทำมากไง
โกรธอะไรมีอะไรทำอะไรให้โกรธ
ดีกันเถอะนะ
ไม่มี ไม่มี
อ้วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้คือไงวะคือให้ดีขึ้นหรือให้ไง
เร็วเร็วหายดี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 
โอ้คันอ่ะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะทั้งคืน จริง ไม่ได้โกรธพูดจริง
ยังไม่ง้อแล้วนะจบแค่นี้จบเลยนะ
แล้วแต่จะคิดดิ
อ้าว ว้า
ไม่จากจริง
ดีกันก่อนเร็ว
ดีกันอะไรเราไม่ได้โกรธจริง
เอาไม่ได้ก่อน เฮ้ยเจ้าไม่จะเป็นไรก็พูดสิ
ไม่เหลือใคร ไม่รู้แล้ว
อะไรก็พูดสิ
ฮะ ไม่เป็นไรเลย ก็แค่งงว่าเป็นอะไรกันสองคน
เปล่า
ไม่เงี้ยความลับที่เป่งเลยวะ ใช่ปะวะพี่น้องกันเป้าวะ มีอะไรพูดกันอ้อยรวมมีอะไรพูดกันเป้าวะ
หามุกดิ ทำไมต้องมาโกรธเราเลยไม่โกรธมุก
โกรธทั้งคู่อ่ะ
ก็ยังคุยกับมุกอยู่นี่
ก็คุยมัน buddy นี่
อ่า ฉันผิดเหรอวะแตงไทย
ไม่ผิด
<laughs> ตกลงเขาโกรธจนไหน
ฉันไม่รู้ เธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ อีกทีอยากให้รู้อีกทีดิ อยากให้รู้อะไร อยาก ให้รู้ว่ารักเธอ แทนที่จะเขียนหลังอะ ทายาให้เลยดีกว่าเพราะว่า
ถ้าอะไรจะนอนแล้วเหรอ
เออ
อ่ะอันนี้คือครั้งที่ทุกคนอาบน้ำแล้วเหรอ
เปล่าเราไม่อาบ
หึ ทำไมอ่ะ
แสบอะ เวลาอาบมันแสบหน้าแสบผิว
กี่วันนะ2 วันแล้วก็คือไม่อาบ3
3วัน
วัน
อาบตอนเช้าไง
นี่กันนอน
ไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆโอ๊ยโดนอะไรเนี่ย อ๋อนึกว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรลงไปแล้วนะ
บอกก่อน
ทำไม่มีอะไรคุยเรื่องทั่วไปค่ะ
บอกไม่บอก
บอก
จะบอกไม่บอก
บอก
คุยอะไรกัน ทำไมต้องมีความลับวะ
ไม่มีความลับ
บ้านเรียกความลับ
อ๋อก่อนที่ปิดประตูใส่หน้าใช่ไหม
พูด แป๊บนึง
ดูอีกแล้ว
นั่นหนึ่งติด ฮะ ฮะ
อะไรอะไร
อันนี้ที่เธอบอกเราอยู่เหรอ
อะไร
เอาปาก
อะไร
โอ้ยเป็นลม
เฮ้ย
เปล่าไม่มีอะไร ที่ผมบอกกูว่าไง
อ๋อ บอกว่า เรา คิดว่าเรา แต่ว่ามัน ความรู้สึกมัน เกิน ที่ตั้งไว้แล้วทำไงดี มัน เริ่มจะเสียสมาธิ ก็แค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้ให้คำตอบหรือว่าช่วยอะไรได้เลย
อ่ะ บอกอะไร
มันบอกว่า ฉันก็ไม่รู้เธอเหมือนกัน เธอก็ แล้วก็ลองดูอะไรอย่างนี้
ลองดูนี่
แค่เนี้ย
verb ช่องไหนวะแปลว่าอะไรแปลเป็น ลองดูคืออะไร
ไม่รู้ฉันแค่ถามมุกว่าจะให้ฉันลดลงมาหรือจะให้ฉัน หยุดหรือยังไงก็ไม่รู้มุกก็บอกว่า ก็บอกไม่ได้ก็ต้องดูไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรเลย
แค่เนี้ย
อืม แล้วทำไมต้องอยากรู้ขนาดนั้นมันปีนกันทำไม
เอ้าก็ดูดิหายไปตั้งนานตะโกนเรียกก็ไม่ตอบ
ก็มุกบอกว่าให้เงียบอ่ะ
เดี๋ยวไปเตะประตูเลย
นะ
เดี๋ยวไปเตะประตูตรงนู้นก่อน
อืม ว่า
ลองไปทำ
ผมยาวแล้ว
ใช่ไง